สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เชิญรับชมการนำเสนอผลงาน การปฏิบัติหน้าที่ของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ขอนำเสนอกิจกรรมประมาณ 16 กิจกรรมค่ะ กิจกรรมที่ 1 การเลือกนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.ก่อนวันเลือกตั้ง ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และในวันเลือกตั้งวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ด้วยความบริสุทธิ์ ซื่อตรง และยุติธรรมค่ะ กิจกรรมที่ 2 ร่วมประชุมประจำเดือน เพื่อนำข้อราชการ นโยบายต่างๆ ลงพื้นที่สู่การปฏิบัติ และส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้องให้ประชาชนรับทราบค่ะ กิจกรรมที่ 3 ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีมาตรการป้องกัน แบ่งเวรออกตรวจพื้นที่ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยภายในชุมชน สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กและเยาวชนอย่างเหมาะสม ปลูกฝังค่านิยม ทัศนคติที่ดีในการดำเนินชีวิต กิจกรรมที่ 4 ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน รับฟังปัญหา ข้อร้องเรียน ข้อเสนอแนะของประชาชน พร้อมหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน กิจกรรมที่ 5 แก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนและการประนีประนอม ในพื้นที่บ้านใหม่สำโรง ปัญหาเรื่องที่ดินหัวไร่ปลายนา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และสารวัตรกำนัน ได้แก้ไขปัญหาระหว่างเจ้าของที่และผู้เช่า ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็สามารถทำข้อตกลงได้ด้วยดี กิจกรรมที่ 6 ประชุมกต.ตำบลลาดบัวขาว วาระการประชุมเกี่ยวกับการบริหารราชการ การปฏิบัติหน้าที่ และความเป็นอยู่ของประชาชน เพื่อนำไปพัฒนาท้องถิ่น กิจกรรมที่ 7 น้ำดื่มสะอาด น้ำประปาสะอาด บริการประชาชน ได้ประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้บริการประชาชนในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภค กิจกรรมที่ 8 โครงการมอบเงินล้าน รับขวัญหลานย่าโม ลงพื้นที่มอบไม้เศรษฐกิจให้กับแม่และเด็ก โดยมีเป้าหมายคือ ปลูกต้นไม้มีค่าทางเศรษฐกิจ เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับเด็กแรกเกิด สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจในระยะยาวค่ะ กิจกรรมที่ 9 ป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร อันเนื่องมาจากสถานการณ์ฝุ่นละออง หมอกควัน และไฟป่า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ จึงขอความร่วมมือจากประชาชน รณรงค์สร้างความตระหนักรู้เพื่อเปลี่ยนแปลง รวมถึงใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเหมาะสมค่ะ กิจกรรมที่ 10 ขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย แนะนำส่งเสริมให้ประชาชนสวมหมวกนิรภัยและเคารพกฎจราจร ไม่ขับขี่รถด้วยความเร็วสูง เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ กิจกรรมที่ 11 จิตอาสาดูแลรักษาความสะอาดและความเรียบร้อยภายในชุมชน ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในงานจิตอาสา พัฒนาทำความสะอาดชุมชน และปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบค่ะ กิจกรรมที่ 12 โครงการนับคาร์บ คนโคราชลด 1 ล้านกิโลกรัม ขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCD โดยการนับคาร์บหรือคาร์โบไฮเดรตไม่ให้เกิน 20% ของพลังงานที่ร่างกายต้องการ โดยยึดหลักง่ายๆว่า โปรตีนอย่าให้ขาด คาร์บอย่าให้เกิน เพิ่มเติมด้วยไขมันดีค่ะ กิจกรรมที่ 13 รณรงค์ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รู้เท่าทันภัยรูปแบบใหม่ๆ กิจกรรมที่ 14 แก้ไขปัญหาบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน เป็นภารกิจดำเนินการเชิงรุก ผ่านกระบวนการพิสูจน์สิทธิและสถานะของบุคคลสัญชาติไทย ตามหลักการพื้นฐานด้านสิทธิมนุษยชน เพื่อให้บุคคลสามารถเข้าถึงสวัสดิการของรัฐขั้นพื้นฐานได้ค่ะ กิจกรรมที่ 15 ช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวช เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินจากภาวะคลุ้มคลั่ง ดำเนินการตามหลักของโครงการดูแลผู้ป่วยจิตเวชเรื้อรังในชุมชน สามารถนำส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย และกิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมที่ 16 โครงการโคราชเมืองสะอาด ร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง การเก็บขยะ ทำความสะอาดถนนสายหลัก เพื่อการมีสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่ดีค่ะ ตำบลลาดบัวขาว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ